สวัสดีฮะผม tape เองนะครับวันนี้เนี่ยเราทำไมกูเป็นชุดเงี้ยไอ้เหี้ยวันนี้เราอยู่กับแบบ The Strongest Battlegrounds นะฮะวันนี้ว่าจะมา1-1 rank ปกตินะฮะไม่รู้ว่าจะสู้คนอื่นเขาได้หรือเปล่าแล้วเพราะผมไม่ได้เล่นแบบนี้เลยนะครับมันไม่ใช่แนวจริงๆอะแต่มันก็เล่นแบบเอาสนุกได้อะแต่จริงจังไม่ไหวจริงๆนะฮะมันเน้น dash ผม dash ไม่ค่อยเก่งนะครับกูกากอะไรสัตว์เอาง่ายๆแต่ก็ลองทำตามที่ FC บอกมาหลายๆแขนงแล้วนะฮะ ท่านอาจารย์ผู้ไทยสอนมากูก็ทำตามคนนั้นน่ะเขาบอกให้ต่อยช้าๆนะฮะคือผมติดต่อยเร็วไง โอ๊ย นั่นแหละ กูจับเลยแถมภาษาไทยด้วย มัน TP อ้อมเข้าหลังได้ผมต้องระวังเอ้ยสวยมันหลุดไปแล้วด้วย สวย จริงๆท่านี้มันโดน nerf มานะครับตอนแรกมันไม่มี stun นะครับอุ้ยเชี่ยตอนแรกมันต่อ combo ได้อะแต่ตอนนี้มันเอาออกไปแล้ว combo มัน ทำไมเกมมันดูดีแหลกอ๋อคนนี้เขาต่อยช้าเว้ย เป็นเทคนิคที่ดีจริงๆขอบคุณมากที่สอนฉัน เหล่าปรมาจารย์ทั้งหลาย สวย คือถ้าไม่ได้คำแนะนำของพวกคุณเนี่ยผมก็คงจะเป็นไอไก่เหมือนเดิมนะ ping เท่าไหร่เนี่ยโอ้ ping 30เอง โอ้อิสัต โอ้โหไอ้เหี้ยมองไม่ทัน เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ เทคนิคก๊อปผู้อื่นมา โอ้ยเชี่ย อู้เชี่ยท่ามันผมไม่รู้ว่าท่าการเบรกมีท่าอะไรบ้างมันไปปรับมาใหม่อะแล้วไม่ได้ลองเลยโอ้เชี่ยลืมว่าเอ็นแหลกไม่ค่อยมี อ๋อ skill นี้บล็อกได้ ทำอะไรตรงนี้เพื่อน นั่นแหละ ชอบใช่ไหม skill เปิดเนี่ยหืม หืม หืม อุ้ย อุ้ยยังได้ ฟันก่อน เชี่ยทำไม stun มันนานจังวะ What the fuck โอ๊ยเชี่ยเขานี่เลย มึงหลบไงน้อง โอเค เอาอะไรมึงเนี่ยเพื่อน โอ้ อ๋อขอบคุณมากที่ยังเข้ามาโดนแถมยังหลุดออกไปแล้วด้วย อุ้ยเชี่ย สวย สวยมีหมดแล้วแต่เปิดไม่ได้น้อง ไม่เป็นไรพี่ยังไม่จำเป็นต้องเอาจริงว่ะ
これは試練だ。
ジャンピエール。
เกมเล่นสนุกอยู่นะฮะแค่รอตัวมันเยอะกว่านี้ก่อนตัวมันยังน้อย คนประเทศอะไรเนี่ยธงอ๋อไม่ใช่นะมันปลาสัตว์นึกว่าธง โอเค mobile player ชนะละถึงจะ ping ก็เหอะ ไหนๆก็ไหนๆละขอลอง combo ใหม่ดิ เนี่ยมันโดน nerf มาแต่ก่อนมันทำได้อะเชี่ยมัน nerf ทำไมวะรีบ nerf ไปไหนเนี่ยมีอยู่แค่2ท่าเองตอนนี้เพื่อน2ท่าแม่งก็เอ้ยทำไมมัน combo เรา combo เบาลงวะไอ้เหี้ย เพื่อนรักมันมีแค่2ท่าเองคนนี้ก็หลุดไม่เป็น สวยมาก
The fuck?
อุ้ย อุ้ยเชี่ย ทำอะไรมึงเนี่ยเพื่อน GG ครับน้อง วันนี้ผมน่าจะคิวแดกเข้าไปโง่เลยได้ป่าวะ โอเคได้ ได้ก็เฮีย ต้องระวังนะเนี่ยผมมีโหมด เอ้ยผมไม่มีโหมดแต่เขามีโหมดอะ สวย สวย เดี๋ยวก็ต่อย เอ้าทำไมเขาไม่ดาวสแลมมากูบล็อกค้างอย่างดีเพื่อนต่อย ไอ้เหี้ยเล่นโคตรบล็อกค้าง โทษทีน้องพอดีว่าเซิร์ฟพี่มัน ping อ่ะ เอา
你好，How are you 啊？What are you doing?
ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยครับคลิปนี้พอดีว่าผมป่วยอยู่นะฮะเป็นไข้อยู่ไข้ก็ขึ้นนะไข้ขึ้นไม่พอมันเจ็บคอชิบหายเลยสัตว์แต่มันอยากจะเล่นเกมก็เลยอยากจะอัดนะครับมันไม่ไหวจริงๆมันอยากจะเล่นมากตอนนี้ตอนแรกกะว่าจะร้อนไม่มีโหมดก่อนแล้วค่อยมาทำนะแต่มันไม่ไหวจริงๆอ่ะน้องเข้าใจปะ เชี่ยมันแบบอยากจะฟันคนอ่ะกูจะเล่นไก่แค่ไหนก็เหอะไอ้เหี้ยแต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะพอสู้คนที่ไม่เก่งมากได้อยู่เอาง่ายๆคือมาตบไก่ไอ้สัตว์ถ้าเจอคนเก่งก็ เป็นแค่ไอ้ไก่เหมือนกับเขาอ่ะ โอ้ยเชี่ย โอ้เน็ตมันทำไมไม่โหลด เพื่อนรัก โอเคกูว่าอยู่ไอ้เหี้ย เฮ้ Roblox สมัยนี้มันเป็นอะไรกันหมดเนี่ย อุ้ยเหี้ย มัน ping อ่ะผมไม่ได้ต่อยช้าขนาดนั้นตะกี้ อ๋อได้เฉย จับเลยแล้วกันนะครับอ๋อ what the fuck ฟันโอ้โห ไอ้เหี้ย what the fuck กูอยู่ตรงนี้เพื่อนเอ้าได้เฉยไม่เป็นไรคอมโบฟรี สวย โอ้โหมันกระตุกอ่ะมันกว่าจะไปให้กูยัดแม่มัน ping มากเลยตอนนี้ผม ping 200กว่าเลยนะครับ ไปสวย โอ้โหเหี้ยมันช้าจังเว้ยสัส อ๋อ โอ้สภาพนี้น่าจะ500แล้วนะเนี่ย โอ้โห what the fuck โอ้โหโอ้โห โอ้เย็ดไหม เชื่อไม่โดน สวย ไม่มีแล้วใช่ไหมคอมโบไอ้เหี้ยไม่ใช่ดิ what the fuck โอ้ยมัน สมาปิงแท้เนาะ โอ้ยฟันแม่ง เย้ย เอาเหี้ยนี่ สวย จังหวะนี้พี่จะฟันไอสัตว์ไม่โดนหนีอ่ะโอ้เล่นยากกว่าเล่นยากดีได้อีกคนนึงมันก็กากเหมือนกันหมายถึงเน็ตนะเขาเล่นเก่งนะคนนี้ คิดไหมผมฟันเลยแล้วกัน What the fuck what the โจ ไอ้กูรู้ละวิธีหลอกเอา M1 ฟรี คนนี้เขาชอบเคาน์เตอร์นะฮะตอนผม M1 จะตาวสแลม
Nice.
นั่นไงว่าละ แหมได้ฟรีที่มันอร่อยจริงน้อง โหมดกูก็ไม่มีเหี้ยต้องเล่นดีๆเนี่ยแพ้ได้เนี่ยโอ้โห what the fuck เหี้ยถ้าเขาไม่โหมดผมชนะนะครับ อุ้ย มันยังมึงนี่ มึงบักคำน้อย อุ้ยไม่มี skill อุ้ยหวานเจี๊ยบน้อง อังเข้ามา เทคนิคลับจุงจริงจุงจริงจุงจริง ใส่ผม เยกรรมโตเชียว
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
กูเล่นอยู่เซิร์ฟเมกาเหรอไอ้เหี้ย เอาสวย หลุดโอเคเขาหลุดสวนไม่เป็น สวยเขาหลุดไปละ1 2 3 What the fuck แล้วพี่หลุดไงน้องแล้วพี่ฟันต่อเลยมาดิน้อง เอ้ามันยังต่อคอมโบได้เลยเหรอวะท่าหนึ่ง หรือมันไปปรับอดีมาวะ เชี่ยมันโคตรแหลกเลยนะเพื่อนหมายถึงกูเนี่ย โอ้ยเชี่ย ทำอะไรเนี่ย โอเคมีหลุด โอเค หนึ่งโอ้ไม่โดน อู้ไม่โดน กูรู้วิธีเล่นตัวเหี้ยนี่ละดูดิน้อง ควร โอ้โหเพื่อนรักกูมีอยู่แค่สองท่ามึงก็ยังจะหนีกูอยู่นะไอ้เหี้ยกลัวอะไรขนาดนั้นโอ้โหแล้วแม่งอย่างปิง ทั้งปิงทั้งแหลก สมกับเป็นทูจริงๆ อุ้ยไม่โดน โอ้ไอ้เหี้ย ผมน่าจะบล็อกไว้ว่ะเมื่อกี้เอ้าทำไมกู knockback มาวะเนี่ยท่าม knockback ด้วยวะ เนื้อมาแล้วเหรอ อุ้ยไม่โดน เล่นเหี้ยอะไรมึงเอ้าฟันไม่โดน เชี่ยไม่โดน อะไรวะทำไมมันถึง skill ไม่โดนวะ แหมคนนี้เขาเล่นบล็อกค้างว่ะ โอ้โหต่อ combo ได้ก็ไม่ต่อยัดขี้อะไรมึงวะเนี่ยคือถ้ากูต่อย what the fuck อุ้ยไม่ทัน อ๋อต่อยไม่โดนอุ้ยต้องกลัววะเนี่ย ควร